หน่วยที่เจ็ด ทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูล ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล หมายถึงการเพิ่มความคิดเห็นให้กับข้อมูลที่ได้จากการสังเกตอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยความรู้ ประสบการณ์เดิม และข้อมูลประกอบมาช่วย ลักษณะที่เป็นการลงความเห็นจากข้อมูล ตัวอย่างเช่น เมื่อเดินทางไปสวนสาธารณะ มองเห็นพื้นเปียกน้ำ อาจลงความคิดเห็นจากข้อมูลว่า เมื่อสักครู่นี้คงมีฝนตก หรือเมื่อสักครู่คงมีการรดน้ำต้นไม้ ตัวอย่างที่สอง จากการสังเกตเห็นเพื่อนง่วงนอน เราอาจจะมีความเห็นว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะเพื่อนนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือเพื่อนอาจจะไม่สบาย เนื่องจากอาการง่วงนอนมีสาเหตุมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือเกิดจากร่างกายมีอาการเจ็บป่วย อ่อนเพลีย เป็นต้นค่ะ การลงความคิดเห็นจากข้อมูลหมายถึงอะไร การเพิ่มความคิดเห็นให้กับข้อมูลที่ได้จากการสังเกตอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยความรู้และประสบการณ์เดิมมาช่วย เช่น เราเห็นชายคนหนึ่งถือขวดเหล้าเดินโซเซ แล้วหกล้มลงกับพื้นอย่างไม่มีสติ อาจจะลงความคิดเห็นว่า ชายคนนี้ดื่มเหล้าจนเมาไม่ได้สติ ทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองค่ะการลงความคิดเห็นจากข้อมูลต้องอาศัยอะไรเป็นองค์ประกอบสำคัญ อาศัยความรู้เดิม ประสบการณ์เดิม และข้อมูลประกอบ เช่น กรณีข้างต้น เราอาศัยข้อมูลเดิมว่า การดื่มสุรายาเสพติดทำให้เกิดอาการมึนเมา ขาดสติ เป็นผลเสียต่อสุขภาพ และเรายังเคยเห็นคนเมาลักษณะนี้มาก่อน จึงลงความเห็นได้ว่าชายคนนี้เมาเหล้าค่ะ การลงความคิดเห็นข้อมูลมีประโยชน์อย่างไรบ้าง มีประโยชน์คือ ช่วยตรวจสอบว่าข้อมูลที่เป็นผลจากการสังเกตนั้นเป็นการสังเกตจริงหรือไม่ ใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างสมมติฐานหรือนำไปสู่ข้อสรุปต่อไป จบแล้วค่ะ